ตอนนี้เราก็จะมาทำกับข้าวให้แม่ยายกินนะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่ยายบอกหิว <laughs> ก็วันนี้ก็จะทำกับข้าวให้แม่ยายกิน เพราะว่าไม่มีคลิปลงพอดีวันนี้นะ แม่บอกว่าหิวข้าวก็เลยเดี๋ยวทำกับข้าวให้แม่กินเลยดีกว่า ได้คลิปด้วย ก่อนอื่นนะเรามาเสียบปลั๊กก่อนฮะ วันนี้ผมจะมาผัดหัวไชโป๊ะ หัวไชโป๊ะหวานนะ อร่อยเนี่ย ไม่เค็มได้ไชโป๊หวานเขาใส่กระเทียมเปล่าวะเขาผัดไชโป๊ใส่กระเทียมไหมไม่ใส่ดีกว่าขี้เกียจใส่แล้ว <laughs> ฮะ
ใส่หอมเจียวอ่ะ
ใส่หอมเจียวไม่ทันแล้วไม่ใส่อะไรเลย นี่นะครับ
เอาเจียวใส่ตอนหลังนะตะกอน
อะไรนะ
เจียวใส่ตอนหลังอ่ะ
เจียวใส่ตอนหลังไม่ได้แล้วเพราะเราผัดไปแล้วไง โอ้โหสั่งการ อร่อย อร่อยมาทำเอง อร่อยมาทำเองมา นี่นะร้อนแล้วนะฮะทำกับข้าว ปกติก็ทำตลอดแหละทำให้แม่กินนะฮะเป็นลูกเขยที่ดีครับต้องทำของกับข้าวให้แม่กินครับ นี่ไง อ้าวใส่โป๊ใส่ลงไปน้ำมันมันจะเยอะไปหรือเปล่าวะเนี่ย นี่นั่งทำกับพื้นเนี่ยผมถนัด มันสะดวกอะชอบ นี่ เปิดไฟยังไม่ได้เปิดกระทะเลย ผมไม่แน่ใจว่ากล้องตัวนี้แสงจะเพาะหรือเปล่านะ ไว้ทำไมมันไม่นั่นเลยอ่ะ โอ้โห ตายแล้วเบลอ ผัดไปตั้งนานกล้องเบลอโธ่เซ็งเลย เพื่อนๆอย่าเพิ่งเซ็งนะ นี่ครับ ไชโป๊ไหม้เลยหันหลังให้แป๊บเดียว <laughs> จากนั้นก็จะใส่ไข่ลงไป2ฟอง คือฟองหนึ่งเหลือแต่ไข่แดงเพราะมันแตกอยู่ในถุง นี่ แล้วก็คนให้เข้ากันตีให้เข้ากัน ใช่หรือเปล่า เสียบกระทะต่อ คือจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเข้า หาดใหญ่นะตอนเด็กๆนะ ไปอยู่หาดใหญ่ ไปทำงานก่อสร้างอยู่ตอนนั้นยังไม่เป็นกังฟู แล้วก็ เห็นพนักงานเสิร์ฟก็แต่งตัวสวยๆหล่อๆเดินผ่านก็อยากเป็นพนักงานเสิร์ฟบ้างก็ไปสมัครเป็นพนักงานเสิร์ฟ มื้อแรกที่ได้กินเลยในชีวิตเลยเพิ่งรู้จักตอนแรกไม่รู้หรอกเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เลยจริงๆว่าเขาเรียกว่าหัวไชโป๊นะ ก็ได้กินครั้งแรกเลยราดเขาบอก คืออาหารในร้านนะเขาบอกว่าให้ไปตักข้าวกินก่อนทำงานก็ให้ไปตักข้าวก็พ่อครัวก็ทำกับข้าวไว้ให้พนักงาน ไปกินหัวไชโป๊โอ้โหมีความรู้สึกเฮ้ยทำไมมันอร่อยวะนี่มันคือครั้งแรกในชีวิตอาหารที่หรูที่สุดในชีวิตเราเลยเหรอ ไม่รู้จริงๆก็ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟได้ไม่กี่วันนะแต่ทุกวันเนี่ยก็จะมองหาแต่ผัดหัวไชโป๊ให้ทำไมวันนี้เขาไม่ทำอีกอะไรอย่างเงี้ย พอทีนี้ก็ออกจากงานก็ไม่ได้กินอีกเลยนะจนวันหนึ่งนะเริ่มมาทำโชว์ทำอะไรก็เริ่มมาเห็นเฮ้ยมันเขาขายอยู่ผัดหัวไชผัดไม่รู้ว่าผัดอะไรก็บอกเอานี่ครับก็บอกผัดหัวไชโป๊แหละ ครับเนี่ยตั้งแต่นั้นก็เลยรู้เลยว่ามันชื่อว่าหัวไชโป๊นะฮะแล้วก็กินมันมาเรื่อยๆ กินจนเบื่อแล้วอะพูดง่ายๆอะ <laughs> โอเคเสร็จแล้ว จากนั้นก็จะตักใส่จานกันเลย จานนี้ก็เป็นจานของน้องที่ขาย <laughs> หมูทอด <laughs> ซื้อหมูทอดน้องเข้ามาแล้วก็ไม่ได้คืน นี่ไชโป๊ นี่นะครับหัวไชโป๊ผัดหัวไชโป๊ชิมคำดิ ยังไม่ได้หรอมือดีกว่า อร่อยที่สุดในโลก แต่มันเป็นมัน โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง เดี๋ยวไปทำอย่างที่สองเลย เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำปลาร้านะฮะเอาปลาร้าไว้ด้วยวันนี้หมักปลาร้าด้วย อบปลาร้า สองตอนเลย ทำกับข้าวกิน นี่นะครับ เป็นไงเพื่อนๆ ปลาร้าตัวใหญ่ๆ แล้วก็ปลาร้าเสร็จแล้วก็ยังมีปลาส้มนะนี่ปลาส้ม จริงๆผมอยากต้มมากเลยต้มอยากต้มกะทิ นี่ นะฮะ2 ตอนนะปลาร้า2 ตอนจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะปิดฝาไว้ แล้วผมก็ เอาไปอบ จากนั้นเราก็มารอปลาร้าสุกช่วงที่รอปลาร้าสุกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำพริกกะปิดีกว่า เนาะโอเคทำน้ำพริกกะปิกันเลย โอเค ผมก็จะลงพริกไปเลยนะ ลงพริกไปเลยนี่พริกซื้อมา ตำเยอะๆเลยไหม เยอะเลยมั้ง จากนั้นนะครับเราก็จะปอกกระเทียม ใส่ลงไป อ้วน ป้าจ๋า เรียกอ้วนเฉยๆไม่ขานเรียกอ้วนจ๋าขานเลยนะ อ่ะ นี่ก็ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะฮะจากนั้นเราก็ทำการโขลกครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับจากนั้นนะครับผมก็จะเอากะปิลงไป กะปินี่เป็นกะปิเคยเลยนะ เขาซื้อมาฝากจากใต้ เราไปใต้ไม่ได้ซื้อคนอื่นไปซื้อมาฝากไปรู้ซื้อมาฝากหรือแม่ยายหักคอเข้ามาก็ไม่รู้ เคยแท้เขาบอกเคยแท้ แต่แท้จริงๆผมดูแล้ว นี่นะครับ โอเค คือบางคนเวลาเขาทำน้ำพริกหลายๆเจ้านะไม่ใช่บางคนหลายๆเจ้าเวลาเขาทำน้ำพริกกะปิเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะหนักไปทางหวานนะฮะแต่ผมดั้งเดิมนะครับผมใช้แบบรสชาติแบบดั้งเดิม ก็คือไม่หวานครับก็แบบบ้านๆเลยนะฮะใส่มะนาว ใช้มะนาวไม่ใส่น้ำตาล อันนี้ดั้งเดิมเลยปู่ย่าตายายเลย แต่ไม่รู้นะ แต่ละที่เขาอาจจะหรือเขาอาจจะใส่มาตั้งนานแล้วก็ได้แต่เราไม่รู้แต่ผมไม่ชอบอะเพราะที่บ้านผมกินแบบนี้ กินมาตั้งแต่เด็กๆ นี่นะครับข้นอย่างเงี้ย นี่นะครับข้นๆเห็นปะ นี่อย่างเงี้ยถึงจะอร่อย เจ้มจ้นหน่อย นี่ครับน้ำพริกกะปิ เทให้หมดเลยได้ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ2เมนู ทำหอมเจียวอีกนะฮะแม่บอกว่าแม่อยากกินหอมเจียว ใส่ จากนั้นก็จะมาเจียวหอมครับนี่หั่นหอมก่อนเลย อันนี้ไว้ใส่ปลาเค็ม ไว้ใส่ปลาส้มไม่ใช่ปลาเค็มพูดผิดอ่ะ จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำหอมเจียวให้แม่ งานช้างเลยวันนี้ รอให้มันร้อนนะไอ้นี่กระทะเตานี่มันจะร้อนช้าหน่อย ตอนนี้รู้สึกว่าปลาเนี่ยมันก็จะได้แล้วเนาะใกล้แล้วล่ะ ไม่ให้มันกรอบมากหรอก กรอบมากแล้วมันจะบดแซบมันแห้งเกิน ทั้งหมดนะเพื่อนๆนะวันนี้ก็ทำทั้งหมด3เมนูนะเขาก็มีผัดหัวไชโป๊น้ำพริกกะปิแล้วก็ ปลาส้มนะแล้วก็ปลาร้ามันปลาซากับปลาส้มมันรสชาติคล้ายกันแต่ผมชอบปลาร้าเจ้านี้มากนะเปรี้ยวหอมรำ นะครับหอมรำมากๆนี่นะครับเป็นไง โอเค ปิดเตาปิดเตา สักพักนะ ไปเอาสักชุดหนึ่ง เดี๋ยว
มีตังค์
ก็ไปซื้อก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอาตังค์มาให้ด้วย <laughs> โอ๊ยไม่ ยังก่อนให้ฉันปั้นให้คล่องๆก่อนแล้วค่อยถอยงวดหน้างวดหน้า
ไม่ใช่มันโปรนี้มันหมดแค่สิ้นเดือนนี้
เหรอ
เออ มันลดเยอะมากเลยนะ
เหรอ
ชุดที่ฝนบอกเธอถ้าขายราคาเต็มคือ45,000นะ
เออระวังระวัง
แต่ว่าถ้าไปซื้ออะเหลือ30,000กว่าบาท37,000 38,000
ทีนี้ไอ้นี่จะใส่อันไหน
จานไงเอานู้นอะไรอ่ะ
ไอ้นั่นใส่ปลา ไอ้นี่แม่จะใส่กับไชโป๊เหรอ
อ๋อกินสดเหรอ
แม่จะใส่ไชโป๊หรือเปล่า
ไม่รู้
แม่จะใส่ไชโป๊หรือเปล่าเหงื่อพ่อออกกับผ้าเช็ดหน้าพ่อหน่อย เหงื่อพ่อออกเต็มละ ยายเขาบอกว่าเขาจะเอากินกับปลาร้า อบ อ้าวโลเช็ดให้พ่อเลยลูกโอ้เช็ดตรงนี้ด้วยลูก ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้ ตรงนี้ด้วยค่ะตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย <laughs> เดี๋ยวไม่เห็นลูกทำช่วยพ่อ ยังไม่หมดหน้าพ่อยังเปียกอยู่เลยนี่ดู โอ้ อันนี้ผ้าเช็ดพื้นหรือเปล่าลูก
ใช่
นะเอา <laughs> ตอบเต็มปากเต็มคำเลยนะเธอ ใช่ <laughs> โอเคแล้วครับเพื่อนๆครับผมคิดว่าเนี่ยปลาส้มเนี่ยผมจะยุติการอบแล้วนะเพราะมันได้แล้วเห็นแล้ว จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะหยิบปลาส้ม ออกมา อู้ ตันตันหนีก่อนนะลูก ร้อนค่ะร้อน ว้า นี่นะครับ
หนูอยู่ตรงนี้นะ
ข้าจะเอาออกยังไงอะทีนี้ร้อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนมาก โอ้ย เบื่อมันติด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนอศูนย์นอนี่ได้แล้วนะครับ1ชิ้นครับ ลำบากมากร้อน ไม่มีที่จับ ตันตันระวังนะลูก ระวังไฟดูดนะคะ
พ่อ
คะ
หนูเจ็บปวดมาก
เจ็บตูดมาก ทำไมอ่ะ
เจ็บจนหนูล้ม
เหรออ๋อ
ไม่นั่งอ่ะ
อ๋อน้องล้มเหรอคะ
ใช่หนู ล้มตรงนี้หนูล้มไฟ
เหรอ เมื่อวานเนี่ยผมทำปลาร้ากับปลาส้มเนี่ยมัน
หนูล้มไฟอย่างนี้
วันก่อนไม่ใช่เมื่อวาน
อย่างนี้อย่างนี้เลย
เหรอ โอ้เหรอ
ใช่
ผมทำแล้วมันเขาเรียกอะไรมันแห้งเกินฮะวันนี้ผมก็เลย
ล้ม พ่อ
ทำให้มันไม่แห้งมากจนเกินไปคะ
ไว้ก่อน หนูนะพ่อบอกหนูได้ไหม
เนี่ยใส่หอมลงไปครับ จ้าลูก นี่ฮะ
พ่อบอกให้หน่อยสิ
แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวพ่อทำกับข้าวก่อนค่ะ อ้วนไม่แปลให้เหรอ จากนั้นนะครับเราก็จะโรยหอมสดลงไปด้วยนี่ครับ นี่นะครับทั้งหอมสดทั้ง
แม่สอน
กินแต่หอมนะที่นี่กินแต่หอม
น้องหนูเป็นตูดตรงเลย
โอเค
พ่อ
คะ
ตูดเห็นไหมตูดหนูใหญ่นะ
ตูดหนูใหญ่เลยเหรอคะ
เดี๋ยวก็หนูอยู่ใหญ่
โอเค
เขาก็หนูใหญ่
ใหญ่หมดเลยเหรอคะ โอเคครับเพื่อนๆครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้นะครับทั้งหมด3เมนูนะฮะ
ท้องหนูก็ใหญ่
ก็ เหรอ3เมนูทั้งหมดเลยเพื่อนๆทั้งหมดมีทั้งหมด3เมนูนะฮะก็คือมี ผัดไชโป๊ะน้ำพริกกะปิแล้วก็ปลาส้มนะครับนี่หอมใส่หอมเยอะแยะเลยดูนี่ชอบกินหอมที่นี่ก็ชอบกินหัวหอมกันนะครับ
ไม่ก่อน
โอเคนะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้เราก็คงลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆอย่าลืม Subscribe เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อแล้วก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่าคลิปต่อๆไปเราจะไปทำอะไรที่ไหนหรือเราจะมาทำอะไรกันอีกดีใจมากวันนี้ได้คลิปลงแล้วนะ <laughs> นึกว่าจะไม่มีคลิปลงซะแล้ววันนี้โอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเอาตันๆว่า
กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
บ๊ายบา
กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ย โอเคบ๊ายบายค่ะบาย
พ่อหนูจะทำด้วย
เอาทำด้วยบ๊ายบายเอาบ๊ายบาย
พ่อหนูยังทำอย่างนี้แปลก
อ๋ออยากทำอยากแปะด้วยโอเคเอาไปเยอะจริงๆอ่ะเอาแปะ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 